พญาศรีสัตนคราชเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงครับ
การเกิดองค์ปู่องค์นี้อะค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าคิดวันนี้แล้วจะทำพรุ่งนี้ไม่ใช่
เรื่องราวและตำนาน
ก็เลยดำริว่าจะสร้างพญานาคขึ้นมา จนได้เจ็ดเศียรพญาศรีสัตนคราช เป็นพญานาคที่อยู่ในระดับนาคาธิบดี
พญาศรีสัตตนาคราช
ไม่ใช่แค่ว่าคนคนเดียวทำแล้วจะสำเร็จ
พญานาคเจ็ดเศียร องค์พญาศรีสัตตนาคราช สถิตอยู่เมืองไหน เมืองนั้นเจริญรุ่งเรือง หนึ่งความผูกพัน
แม่ก็จับมือคุณก๊อฟอยู่ด้วยแต่ว่า ขอโทษท่านผู้ชมเพราะว่า มันเป็นภาพที่ปรากฏในหัวของผม ขอบคุณที่ทำบุญให้
ทุกสิ่งที่อาจารย์เนพูดเนี่ยคือตรงแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
มหัศจรรย์มู อี พี สาม หนึ่ง กันยายนนี้